สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียหลังหวยออกเด้อค่ะ ปล่อยต่องวดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ พ่อนายเลขวิ่งค่ะ เข้ามา2งวดติดแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะเลขวิ่งตัวเดียวค่ะงวดแรกพอปล่อยก็คือวิ่ง5ค่ะเข้า58เด้อค่ะท่านผู้ชม งวด2มาพอวิ่ง7ค่ะเข้าล่างอีกค่ะเบิ้ล77ค่ะโอ้77บ่มีจักสำนักเลยค่ะท่านผู้ชมอยู่สองน้ำเสียค่ะเอาวันพระไม่มีวันเดียวเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขมีเขามีหลุดงวดว่างหันเพิ่นกับผ้ากันเขาอยู่มือนี่บ่เข้าค่ะท่านผู้ชมมันออกเบิ้ลค่ะโอ้เก่ามาเชียเพิ่นกับฟันแม่นเนาะค่ะ78ตรงๆค่ะปูอารมณ์ดีกะสุดยอดค่ะ78ให้2คู่78กับ72ดีเนาะเถ่า
แม่นครับผม
ค่ะเข้าค่ะท่านผู้ชมแน่นอนอยู่ค่ะ
เลขวิ่งสุดยอดเหมือนกัน
เลขวิ่งปูขันส้นกันกับพอนายหรือว่าสูตรเดียวกันกับบ่รู้นะคะ
เตรียมตัวเลยเนาะ
เตรียมตัวเลยค่ะท่านผู้ชมเข้า2งวดติดแล้วค่ะเอาพอนายเพิ่นสิปล่อยต่องวดขอบคุณแนวทางพอเด้อค่ะไปรับชมรับฟังพอกันเลยเด้อค่ะปล่อยต่องวดค่ะโอ้ยเลขบ่ถือมีคนสั่งครีมบ่น้อเถ่า <laughs> ความสวยเนาะค่ะท่านผู้ชม
ความสวย
ค่ะไม่รอพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้ำเชียร์ก็มาเชียร์โอ้สลบ
โอ้ยโอ้สโลว์พ่อน้ำเสียกำลังสิเซลพอ
สลบ ดูดยาดมอยู่
ดูดยาดม
โอ้ตื่นล่างไปออกข้างบนซะเห็นเป็นยังไดบุ
ค่ะ
แจ้งข่าวนี่เด้อ
ค่ะ
FC น้ำเชียร์
ค่ะ
สายด่วนเราของดงวดหนึ่ง1 พฤศจิกาเจอกัน
สาย ได้พ่อ1 พฤศจิกา
เพราะว่าเพิ่นบ่เข้าทั้งเหล็กบิ่งทั้งเหล็กจับเพิ่นว่าขอให้หนูพักงวดเด้อพ่อว่าท่านบ่ว่ากันเด้อพ่อว่าโอเคบ่เป็นหยังลูก
อืม ค่ะ ค่ะ
ตามสบาย
พักก้อนก็ได้พ่อ
พอพักก่อนงวดหนึ่งเพราะว่าวิ่งกับบ่เข้าอีหยังกับบ่เข้าเพิ่นมั่นใจครับ
ค่ะ อืมแม่นอยู่พ่อ
มั่นใจคักๆก็บ่ถือเพิ่นว่าก็บ่เป็นหยังดอกเพิ่นก็บ่เดือดร้อนดอกเขาก็
อืม
ว่าไปตามเพลงนั่นล่ะ
ว่าไปตามเพลงแม่นอยู่พ่อมันเคยเข้าเนาะค่ะ
ครับก็ว่าเลขบนพ่อวิ่งหกน่ะหมดเลยบ่เข้าพ่อไปเล่นในของคุณพ่อชลบุรีแหม678แหมแต่ว่าบ่ตัดเล่นสองตัวแหม
อืมค่ะ
บัดนี้เลขเขาบัด บ่มีแปดบัดนี้
ค่ะ
ก็เลยบ่ตัดตั้ง67 67นัก
ค่ะ
มัดน้ำ67นี่หลายครับ
67ไปออกกันหลักพันกับหลักหมื่นเนาะพ่อ
แม่นครับมันอยู่หน้าหมดเลย
โอ้ย67 ค่ะ
เอ้ยมันน่าสิมา876ไปจังซั่นก็สุดท้ายจังดีพอดีได้
อืม
นี่มีทุนมีร้อนต่อไปได้เนี่ย
แม่นอยู่พ่อโอ้ย
บัดนี้เลขล่างงวดพ่อว่างันนี่ สูตรแปรพ่อเนี่ยมันได้4กับ7แต่ว่าสูตรแท้ๆมันได้8กับ4พ่อก็เลยมาจับ4
ค่ะ
8กับ4เห็นไหม
ค่ะ
ก็เป็นสแปรไว้ทุกงวดนั่นล่ะเพราะว่าหยังว่าตี
ค่ะ
เพราะว่ามันสิได้มาประกบ บนรางเลข7นะ
แม่นพ่อ
มันก็78เต็มๆมันล่ะแต่ว่ามันเป็น77มันก็ได้ว่าจั่งใดเนาะมันเบิ้ลเนาะเฮาก็
<laughs>
บ่นี่
โอ้งว
ก็เอาเลขวิ่งไปก่อน
ดนี้ศูนย์หลายแล้วค่ะท่านผู้ชมศูนย์ให้ 77พ่อวิ่งงวดนี้เป็นงวดที่3ค่ะตัวไหนพ่อ
ครับ ครับ วิ่งบนล่าง5เม็ดเดียว
5เม็ดเดียวค่ะท่านผู้ชม
ครับ เป็นเขียนไว้เป็นสูตรที่หนึ่งครับเป็นบนล่าง5 เม็ดเดียว
ค่ะ แต่ว่าพ่อน้ำเชี่ยขออันเลขกำลังวันใดบ่พ่อ
เด็กกำลังวันเดี๋ยว
งวดนี้ออกอีหยังอ๋อ
ต้อง
ปฏิทิน
เอาเขาไปออนเก้านี่ผมพ่อเอา3กับ4มันธรรมดามีเก้านำที่แต่ว่ามันอ่อนเก้านี่มัน
ค่ะ
ไป3 กับ4
วัน
3มันเด่นไหม3กับ 4มันเด่น
พ่ องวดนี้ออกวันพฤหัสค่ะ
วันประหัส
จ้า
นั่นละ วันประหัสกะหาเต็มๆเลยล่ะ
อันที่ว่าเลขอันกำลังวันมี6โตนไหมพ่อ6หรือ 5
อ๋ออันไอมาครบบนนั่นเหรอ
มาครบบนล่างอันแม่
ครับยังบ่เฮ็ดครับยังบ่ได้เฮ็ด
อ๋อยังบ่ทันเฮ็ด
เดี๋ยวพ่อจะเอาให้พร้อมเลขบนนั่นล่ะ
ได้ค่ะ
ครับ
ว่าหันมันไปลางเด้อพ่อว่าให้เป็นบนลางเลยค่ะ
ครับแมนก็ให้มันเป็นบนรางไปล่ะมันจังที่มันเพิ่นจะได้จับถือ
ค่ะ
เอาไปผสมผสานกันถ้าว่างวดนี้สันว่าตัวนี้มาหาแล้วนี่ คิดว่าสิบ่แซ่อยู่ล่างอีกต่อไปแล้วล่ะ มั่นใจคักแล้วล่ะหาตรงอยู่บนแน่นอนเลยงวด
อืม ค่ะ
ที่มานี่ พอมันได้หามาหาถึงติดหาได้บาดนี่
ลางมา2งวดแล้วดิพ่อ
แม่น3ด้วยบ่ทว่า2เดี๋ยวถ้า1แล้วก็1แล้วก็5แล้วก็7 3งวดเด้
อ๋อ
น้ำเชีย
จ้า1งวด31เนาะพ่อเนาะ
31แล้วมา58แล้วว่า 77
ค่ะ ค่ะ
มันบ่แซ่โดนปานนั้นแหมมันสิไปแซ่4-5งวดเป็นไปบ่ได้ดอกมันต้องหนีไปหาข้างบนบุรบาทนี่คือว่ามั่นใจอยู่แต่ว่า
อืม
สูตรเลขล่างพ่อนี่มันได้แล้วล่ะ คือว่าสแปรงวดหนึ่งแล้วก็งวดมีตัวสำรองอีกชุดหนึ่ง
ค่ะ
พ่อก็สิเสริมสลับกันไปว่าพออย่างว่าดีแต่งวดนี้รุดก็จะเอาสแปรขึ้นมาแทนมันนะ
อืม ได้ค่ะพ่อ
อะไรล่ะมันสิบ่หนีไปใส่ดอก
ค่ะ
เพราะว่ามันหัน7มันชนกันแหม7บนล่างแหมมาชนได้4กับ7แหมพ่อก็ไปหนัก4พู้นแหล้ว
โอ้ย
แต่ว่า78พ่อก็ยืนพื้นตั้งที่แรกแล้วล่ะ78นั่นน่ะเพราะว่าจังใดก็ต้องเห็นล่ะ
ค่ะ
7มามันบ่แม่น77มันเป็น78มันไปขึ้นบนพุ่น
บานี้78บานี้ก็มาไอ้เก่งไว้อีก76อีกนี่พ่อบานี้
แม่นอยู่ครับ
โอ้ย
67 6 67พ่อก็พ่วงไว้อยู่เด้นั่นน่ะมันก็ว่ามันส่วนมากมันสิมามันอยู่ท้ายแหมเลข7แหม
67น้ำเชี่ยก็เอา
มันก็ ครับแม่นอยู่
ค่ะ
เห็นลง66เนี่ยโอ้66มันเป็นยากอยู่เด้อคือว่าจะเบิ้ลก็สิเป็น33 77ไปจังซั่นเลขคี่แหม
โอ้ยปัดแต้มหนึ่งเนาะพ่อ
พ่อก็หวั่นอยู่ดอกแต่ว่าก็บ่คิดหยังดอกก็คิดตามไปตามเฮาคำนวณได้มันก็ได้จังซี่เนาะ
ค่ะ ปัดคักปัดแน่
FC ไปทางใดบ่บอกเพิ่นหมดที่ใดบ่ FC ก็ได้
<laughs>
โอ้ยเลยโตนเพิ่นหลาย้
โอ ยน้ำเชี่ยก็มีแต่ได้แต่คำว่าโอ้ย
แต่ว่าพ่อได้หนักกว่า FC อยู่ดอกหมอบแล้ว
ค่ะ
เสือหมอบเสือหมอบ
เสียหมอ
<laughs> หมดแล้วเหลือแต่เล็บละบาดนี้เหลือเล็บตะกายมันเบิ่งมันสิเป็นหนีไปไสได้
FC ว่าบ่เสียเสียหมอไก่มือหยมใส่คือเก่าพ่อ
แม่นครับเพิ่นก็บ่นี่ดอกเพิ่นก็สิบ่ลงทุนหลายคือเฮาดอกคิดว่า
ค่ะ ค่ะ โอ้ค่ะ เอาพ่อบัดนี้น้ำเชี่ยถ้าเลขล่างกับเลขอันที่ว่ามาครบบนล่างอันเด้อพ่อ
ครับผมครับผม
สองงวดเลยที่พ่อที่เอาไปใส่เลขวิ่งพอมันเข้า
ครับผม
มันก็จะได้หกคู่หนึ่งพ่อ
ครับแม่นครับก็จัง
ว่าหันนี่เจ็ดเนาะพ่อ
ว่ากันเดี๋ยวก็อีก 2-3 มื้อก็พ่อก็สิปล่อยเป็น
ได้ค่ะ
มาครบบนแล้วก็วิ่งบนไปวิ่งล่างก็ได้วิ่งล่างก้อนหรือวิ่งบนได้ก็ได้ก็แล้วแต่เฮาสิสลับไปดอก
ค่ะ เนาะพ่อ
ธรรมดาปกติเขาต้องวิ่งไปก่อนล่ะ
เนาะพ่อ
ตัวประกบเขาก็กลางๆงวดเขาจังไปประกบ
ค่ะ
แม่นบ่ครับ
แม่นแม่นเดี๋ยว FC สิลืม
ครับแม่นครับ
ค่ะเอาน้ำเสียก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณพ่อหลายๆสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมแน่นอนเนาะเฒ่า
แม่น
ปล่อยต่องวดแต่ว่าตอนนี้พ่อดมยาอยู่ดิ
เลขประกบคู่เพิ่น ให้ล่างขึ้นบนไว้มาน้ำเชื่อ
บางเทื่อเพิ่นให้บนลงล่างเด้เฒ่า
ครับ
ค่ะ
ดมยาดี
เพิ่นดมยาอยู่เพิ่นว่าโอ้ยโอ้ยอยู่หั่น
โอ้ยเนาะ แต่ว่าก็มี FC เพิ่นไล่มาอยู่ว่าสุดยอดพ่อนายเลขวิ่ง
เพิ่นปล่อยต่องวดเนาะ
ครับ
ค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่างวดนั้นเพิ่นปล่อยลงนำเลขล่างได้เฒ่าวิ่งหนึ่งเห็นไหม
แม่น
เลขออก31เพิ่นประกบ12หั่นนะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นตัวเดียวเลยที่เพิ่นให้ลงแบบนี้คืองวด ออก58เนาะ
ครับ
ค่ะล่าสุดมื้อนี้ค่ะท่านผู้ชมวิ่ง7ค่ะ
เข้าเลย
เท่า เบิ่งอันนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นเลขกำลังวันบ่
แม่น
6โตค่ะท่านผู้ชมเป็นบนล่าง
โอ้เขาบนล่าง
นี่ถ้าเอาหามาประกบที่เท่านี่ได้6คู่6คู่เฮาว่าบนล่างก็ได้เพราะว่าเลขม้วนนี้มันเป็นบนล่าง
ครับ
ค่ะส่วนที่ว่าเพิ่นว่ามาครบบนล่างนี่มาครบบนนี่ งวดว่าหันเพิ่นผันว่า เอาบนล่างเลยเนาะ
ครับ
นี่ประกบคู่กันเข้า58ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ งวดนี้ที่บานเฒ่า ไปล่างอีก
แม่น
งวด13นั่นก็ไปล่างค่ะท่านผู้ชม นี่ประกบคู่เขาได้77 แต่ว่าสูตรนี้ท่านได้เฮ็ด
ครับ
ค่ะ
สูตรเฉพาะที่วันออกวันไหนเนาะเลข
เอาค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแน่ 78แม่
นี่เลย 78ตรงๆเลย
เท่าเบิ่งตัวนี้ดู7มาแล้วไปบ่ถึง
7 มาแล้ว ครับ
จังได๋เพิ่นก็บ่ประกบเบิ่นดอก เอางวดนี้มาแล้วค่ะท่านผู้ชม
เลขพ่อนาย101เด้อครับผม
ค่ะ
16 ตุลาคม 68 วิ่งบนล่าง5ครับพี่น้องเนาะงวดนี้ได้5
ค่ะ ได้5 รอตัวนี้แล้วค่ะท่านผู้ชมนี่รอตัวนี้
ครับ ประกบวินใส่เนาะ
เก็บข้อมูลแล้วด้วยน้ำเชี่ยบัดนี้เก็บข้อมูลแล้วค่ะงวดแรกเบิ่งก่อน
ครับ
งวด2งวด3บัดนี้เอามาเทียบพอชลบุรีพร้อม ค่ะ นี่เนาะเฒ่า นี่ ตัวเดียว
น้ำเชื่อต้องไปไล่เบิ่งพอชนนำ
เนาะ
แม่นที่วิ่นกันเขาประกบคู่ได้
เฒ่าถึงว่าเอาเลขอีพอลงเลขล็อกก็บ่ได้คือเก่า เลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีเฮา
อืม
เพิ่นบ่มีเบิ่นไง
ครับแม่น
ถ้าคือจังเซียนใหญ่ๆเพิ่นว่าถ้าเลขออกเบิ่นออกหาบนี่ ต้องยอมแพ้
ครับ
แม่นอีหลีเนาะ
แม่น
ค่ะหลายๆเซียนที่น้ำเชี่ยคบเพิ่น ที่ว่ามีฝีมือทางนั้นเลยค่ะท่านผู้ชมเพิ่นยอมเบิ่นกับหาบค่ะ อันนี้เขาเจ้าก็คำนวณถูกอยู่เดะเฒ่า มันไปออกหลักพันกับหลักหมื่น7667
ไปทางหน้าพุ่นเนาะ
เบิ่งเนี่ย โอ้ย66ผันไป77บัดนะโอ้ ได้แต่โอ้ยเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอาเลขวิ่งเพิ่นไปก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะ อาจารย์ท่านใดที่แม่นๆโทรมาบอกน้ำเชี่ยได้เด้อค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรก็
0984740683 เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์หรือโทรมาก็ได้ครับผม
ค่ะ ค่ะเอาความสวยความงามไม่รอ
ครับ
ให้เลขถือเด้อค่ะ สั่งได้
แม่น
<laughs> ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เลขสายในเพิ่นสายด่วนเพิ่นเบรกเด้อค่ะงวดวันที่16จะถึงนี้คือเบรกค่ะ เบรกสักงวดก่อนเนาะค่ะมันบ่เข้าค่ะ คลิปนี้ เป็นแนวทางเลขวิ่งเพิ่นปล่อยต่องวด2งวดแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมอ๋อเพิ่นเข้ามา3งวดแล้วงวดนั้นเพิ่นให้วิ่ง1เนาะค่ะ1เลขออก31ที่น้ำเชี่ยลงตัวเดียวเนี่ยก็คือ2งวดแล้ว เลข1นั่นไปลง ชุดสรุปเลยค่ะชุดประกบคู่รางเนาะค่ะที่ให้วิ่ง1ค่ะท่านผู้ชมพอประกบคู่12ค่ะ1221เลขออก31ค่ะ งวดที่2พอให้วิ่ง5เลขออก58ค่ะ งวดที่3ล่าสุดนี่เด้อค่ะให้วิ่ง7เลขออก77แล้วก็เลขกำลังวันพอมี6โตเด้อค่ะเอาไปประกบคู่ เข้า77เด้อค่ะงวด เอารอเพิ่นก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางคลิปนี้เป็นของพ่อนายเลขวิ่งเอาบนล่างตัวเดียวไปก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมตัวเดียวค่ะพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยนะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ขายครีมค่ะ
ครับ
เอาถ้า FC ท่านใดที่เพิ่นอยากหน้าซออยากให้หน้าใสค่ะท่านผู้ชมอยากให้หน้า เกลี้ยงค่ะอยากให้ฝ้าออกฝ้าจางค่ะท่านผู้ชมค่ะทักไลน์มาหาน้ำเชียร์ได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับผม
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับผม
ค่ะ
0984740683ครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชมสบู่ค่ะสบู่เฮ็ดให้หน้าเฮาใสให้หน้าเฮา
ครับ
เกลี้ยงออกค่ะท่านผู้ชม
แม่น ครับ
ค่ะ หน้าคล้ำๆก็สิ แบบว่า ใสออกค่ะท่านผู้ชมนี่ล่ะค่ะสบู่ที่น้ำเชี่ย ใส่แล้วต่อมาก็จะเป็นเซรั่มค่ะเฮ็ดให้หน้าเฮาเต่งตึงบ่แห้งบ่เหี่ยวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ค่ะ ชะลอความเหี่ยวค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ
ชุ่มชื่นนะครับผม
แม่นค่ะ
ครับ
FC เพิ่นกะ สั่งมาหลายค่ะทักมาหลายค่ะท่านผู้ชมเอาค่ะท่านผู้ชมต่อมาน้ำเชี่ยก็ใส่แป้งตลับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับกันแดดใส่ดีค่ะ
ครับ
บ่เป็นคราบเด้อค่ะแป้งตลับค่ะ
ติด
เกลี่ยง่ายพร้อมเท่า
แม่น ติดเข้ากับผิวดีครับผมครับ
ค่ะเนียนพร้อมค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น แม่น
บ่ติดผ้าปิดจมูกพร้อมค่ะท่านผู้ชม
บ่เป็นคราบบ่เป็นเคอะคาครับผม
แม่นค่ะ
แม่น
เอานี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ
หรือว่าจะเอาตัวนี้ไป ทดลองเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ
แม่น
เอาต่อมาก็จะเป็น เซรั่มทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชมเซรั่มทาผิวค่ะ
ครับ น้ำหอมในตัวครับผม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เอาจังใดก็ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ